ฉันเข้าใจคุณ Verstehe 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 แปลว่าฉันเข้าใจคุณนะคะ ใช้ในกรณีที่เฮ้ยเขาอยากจะเลื่อนนัดเราหรือว่าเขามาไม่ได้นะคะ เราก็เลยพูดออกไปเป็น verstehe เฉยๆก็ได้นะคะ เป็นประโยคสั้นๆ หรือคำสั้นๆ นั่นเองเนาะ ตัวนี้นะคะมาจากคำว่า verstehen ก็คือเข้าใจนั่นเอง แต่เราสามารถใช้เข้าใจเธอ เข้าใจคุณก็ได้นะคะ ใช้ได้ทุกกรณีเลย verstehe นะคะ เข้าใจ เข้าใจ เข้าใจนั่นเอง